สวัสดีครับผม ตอนนี้กศิลา Channel นะครับ ผมขอบคุณหลายๆ เด้อที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกศิลา Channel ครับผม บ้านกกอก ตอนนี้บรรยากาศหน้าบ้านลุงพลครับ ช่วงเช้าๆ 7 โมง 20 นาที ตอนนี้ฟ้าเปิดครับ มื้อนี้ฟ้าเปิดครับผม ฝนไม่ตก อันนั้นคือภูผาพ่างเด้อครับผม ภูผาพ่าง ถ้าหลังสวนยางนี่ละเป็นภูเหล็กไฟครับ หลังสวนยางนี่เป็นภูเหล็กไฟทั้งเบิดเลยครับผม ตอนนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับผม ตะเว็นก็ขึ้นสูงแน่จักหน่อยแล้วนะ อันนี้ทางไปบ้านกกตูมครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วครับผม แม่ค้าเพิ่นเริ่มทยอยมาแล้ว ของเพิ่นก็หลาย นี่ เจ๊เปิ้ล เจ๊เปิ้ลตำระเบิดก็มาแล้วครับ เจ๊เปิ้ลตำระเบิดก็ได้ ครับผม เอาทั้งหลังนี่ละเป็นโซนนี้ครับ ไม่ได้มือซีครับผม เป็นภูผาแอะครับ ถ้ามองนี่ละเป็นภูผาเฮครับผม ถ้ามาฝั่งนี้ก็ละเป็นภูหลวงครับผม ตอนนี้หน้าบ้านลุงพลก็ได้บ่าวโจครับ อยู่กับจ่าเพิ่นอยู่ อารักขาอยู่ นั่นครับ ได้บ่าวโจกับจ่าเพิ่นอยู่ อันนี้แม่ค้าก็กำลังอันนั้นอยู่ครับ แม่ค้าก็ได้ แม่ค้าเพิ่นกำลังทยอยมาอยู่ครับผม มาเด้อครับมื้อนี้ ได้แต่คน ได้แต่คนอันนั้นอยู่ ได้แต่คนกำลังเริ่มมาครับ อันนี้พ่อค้าเพิ่น ในร้านขายเสื้อผ้าเด้อครับผม มื้อนี้จัดเต็มคือเก่าครับ นั่นเตรียมละเพิ่น ครับผม เป็นแนวเลย
เสื้อกกอกนะคะ
เสื้อกกอกครับผม แดนภูไทระเบ้อ
แดนภูไทระเบ้อ แดนภูไทเด้อ
นี่แหละผู้ไทย
หลายสีหลายไซส์นะคะ สุดหล่อ
เสื้อก็เสื้องามๆเด้ครับผมนะ ผู้ไทยบ้านเฮาละเบ้อ
ค่ะ ชุดแสกก็มีนะคะ
พู้นน่ะ ใส่ชุดแสกอีก ผ้าต่ำผ้าเปลือ
แสก ผ้าขาวม้า
มื้อนี้เพิ่นจัดเต็มเด้อมื้อนี้นะ วันอาทิตย์แล้วนะ เออ วันอาทิตย์นะฟ้าเปิด แต่อันนี้เสื้อก็จัดเต็มแล้ว ลงของเต็มที่มื้อนี้นะ แม่ค้าพ่อค้าก็คึกคื้นครับผม เออ หมากกระบกก็เตรียมไว้รออยู่ มาเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หน้าศาลเจ้าแม่ครับผม กับศาลพระพรหมผม โอ้ย อันนี้พระอาจารย์เจียวเพิ่นมาเยี่ยมครับ
จ้า น้อยๆ เนาะ ตัวดีทั้งหมด เฮาละว่าเฮาลงทุน 100 หนึ่งค่ะ มันมีพวกตัวที่เฮาจะได้
ตัวนั้นก็เสียดาย ตัวนี้ก็เสียดาย
นั่นแหละเจ๊
สวัสดีพี่ต้อย
สวัสดีครับผม ของเอามาแล้วบ่ของนะ เตรียมนี่บ่
ฮะ
เตรียมนี่บ่
เต็ม
ได้ผลไม้อยู่บ่มื้อนี้
ไม่ได้
ไม่ได้บ่ หน่อไม้เด้
หน่อไม้จัก เขาไปหา
อีพ่อเด้
ฮะ
อีพ่อเด้
อีพ่อน่ะ อีพ่อไม่ได้เอามา เอ๊ะเหรอ
จักแล้ว เพื่อเราไปหาแต่หน่อไม้
อีพ่อเธอเราไปหาหน่อไม้ไอ้
เห็ดบ่ ว่าเราไปหาหน่อไม้
เขาหาเห็ด เพชรบ่ไปหา คือว่าเห็นเขาไปหาอยู่ได เมื่อวานนี้หน่อไม้ก็ไม่ได้
ฝั่งนี้พ่อค้าแม่ค้ายังมีมาอยู่ครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวสายๆ พุ้นละเพิ่นยังละมาครับผม ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับที่แวะเข้ามาชมลาช่องบ่าวต้อยกกอกครับผม ขอบคุณครับ